เฮ้ยเบิร์ด ลองไปตามหามันแถวนี้ดูสิ
เออ ไปเว้ย มันต้องอยู่แถวนี้แหละ
ไป
ไหน ขอหัวเข็มขัดหน่อย
อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวมาคืนนะครับ
อ้าวไอ้จันทำไมเพิ่งมาวะ
กูรู้แล้วนะเว้ย ว่าใครเป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
ไปวะบอกกูมา
มันคือไอ้โกกนก คนที่เคยฟันไอ้เจเข้าโรงบาล
เฮ้ยจริงเปล่าวะ เมื่อกี้พวกกนกยังอยู่กันเต็มอยู่เลย ตอนนี้มันหายไปไหนกันก็ไม่รู้
ออกไปตามหาพวกมันกันไหม
ไปสิวะ
ไม่เห็นใครโผล่หัวมาเลยวะ วันนี้คงจะหาไม่เจอแล้วมั้ง สงสัยคงต้องกลับกันก่อน
มันก็คงต้องอย่างนั้นแหละ
นานๆทีได้มีโอกาสแบบนี้ จะไม่เอาสักหน่อยเหรอวะ
กูก็อยากทำอย่างนั้นนะ แต่ที่เนี่ย มันไม่ใช่ถิ่นเรานะเว้ยไอ้เบิร์ด พวกมึงใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าไอ้แฟร์เพื่อนกูอะ
ใช่มันไหมวะ
ใช่ดิเพื่อน ไอ้นี่แหละที่ฟันกูเข้าโรงพยาบาล
ใช่พวกนี้ไหมวะ
ที่ฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
ใช่แล้ว ไอ้คนที่อยู่ด้านขวาสุด มันคือไอ้โกกนก เจ้าของร้านเล่าว่า มันนั่นแหละ ที่เป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย พวกมึงต้องการอะไรวะ
มึงใช่ไหมว่าไอ้จัน ที่เป็นคนทำไอ้แฟร์เพื่อนกู
แปลไหนวะ กูจำชื่อไม่ได้หรอกเว้ย
ไอ้จัน
ว่าแต่พวกมึงใช่ไหม ที่เป็นคนฆ่าไอ้เจกับไอ้ร้อย
มึงต้องเจอกูหน่อยแล้ว
ก็มาดิวะไอ้โก ตายซะมึง